อัดลมเจลนะครับทั้ง 3 รุ่นตัวนี้นะครับ อันนี้สวยเหมือนกันนะครับ สไลด์เนี่ยเป็นโลหะนะครับ ตัวแขวนสไลด์นี่ก็เป็นโลหะ ตัวล็อกสไลด์นี่ก็เป็นโลหะ หลังอ่อนนี่คือไม่มีให้กด แต่ว่ามันทำเป็นทรงมาตรงเนี้ย ตั้งแต่ตรงนี้ลงไปเลยนะครับ ชุดนี้นะครับมันเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะเนี่ย เป็นโลหะรวมไปถึงไอ้หูตรงนี้ด้วยนะครับแม็กเป็นโลหะนะครับนี่ แม็กเป็นโลหะ ไกเป็นโลหะนะครับ อันเนี้ยใส่ได้น้อยสุดแล้วนะครับสำหรับ 1911 นะครับ เพราะว่าลูกมันไม่ไขว้กันไง ลูกมันไม่สลับกัน มันเป็นแนวตรงเลยนะครับเนี่ยใส่ลูกลงไปตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ถามว่าใส่ลูกพลาสติกได้ไหมตอบไปเลยไม่ได้นะครับ ฟันธงไปเลยนะสามรุ่นเนี้ยเพราะผมลองแล้วนะครับ ใส่แล้วมันก็ไหลลงจากตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่ารูตรงนี้มันใหญ่ มันกั้นลูกพลาสติกไม่ได้ ถึงมันกั้นได้มันก็กั้นในท่อไม่ได้นะครับอ่ะเอามาดูรายละเอียดตัวนี้กัน ตัวนี้เวลาลูกหมดเนี่ยมันค้างสไลด์นะครับ แล้วก็นกเนี่ยมันง้างได้นะครับ เนี่ย งกง้างได้ พอกดปุ๊บมันก็จะดีด ซึ่งมันดีดแรงนะ เนี่ยนะครับ ลองดูเนี่ย ความการดีดของมันเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างจะหนัก นะครับ ค่อนข้างจะหนักใกล้เคียงบีบีกันแต่เบากว่านิดนึง marking ก็โอ้โหเฮ้ยนี่มัน โตเกียวมารุอิโอนะครับ คือไอ้ด้านข้างตรงนี้นะมันยัง เจาะร่องมาเลยนะครับเนี่ยครับเป็นเซาะร่องลงไปเลยนะครับ เป็น marking เป็น serial number นะครับเนี่ยครับก็คือ ก็ สวยอยู่นะครับ ตัวช่องคัดปลอกก็เห็นชัดเลยนะครับ มันเหมาะกับการที่เอาไปเก็บด้วยครับส่วนหนึ่งนะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลัง body ไร้รอยต่อทั้งตัวเลยนะครับ ทั้งตัวนะครับ มันเป็นหล่อชิ้นเดียวนะครับ สไลด์ตัวนี้ถอดเหมือนกันกับไอตัวพวกบีบีกันเลยนะครับ ก็คือเราดันมาอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเอาแม็กลงก่อนนะครับ ดันมาอย่างเงี้ย แล้วก็ดันมาตรงช่องที่2นะครับปุ๊บ นี่ตรงนี้ นะฮะแล้วก็ดันไปอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง นะครับ อีกข้างหนึ่งฮะ ดันไปก่อนนะครับ เนี่ย พอดันให้จมปุ๊บตรงนี้มันจะเริ่มง้างออกมาได้นะครับ อ่ะเนี่ย ถอดออกมาแล้วนะฮะอันนี้ชิ้นนี้นี่เป็นโลหะทั้งชิ้นนะครับ เนี่ยเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ยิงทิ้งก่อนปุ๊บแล้วก็ถอดออกมาปั๊บนะครับ ซึ่งมันแยกกันนี่ท่อนล่าง ตัวนี้นี่มันดีตรงที่ ไอตัวเกี่ยวสูบเนี่ยนะครับ เนี่ยมันเป็นโลหะมาให้เลยนะครับ ตัวเกี่ยวสูบตรงนี้นะ เนี่ยข้างในนะครับ เป็นโลหะมาให้เลย ผมว่ามันดีนะ เพราะว่าชุดแต่งของมันมีชุดแต่งตัวเนี้ย ที่มันเป็นสูบโลหะนะครับ ตัวนี้ก้านนี่ก็ เสียวเหมือนกันนะเสียวหักเหมือนกันนะเนี่ยก้านยาวๆเนี่ยนะเวลาใส่ก็ต้องใส่ดีๆนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะไม่ถอดอะไรเลยนะฮะเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ อันนี้เศษกระสุนนะครับ ที่ทดสอบยิงไปแล้วนะครับ คือ มันคล้ายๆมากๆเลยนะคล้ายๆบีบีกันมากๆนี่ก็กดได้นะ แสดงว่ามันถอดประกอบใกล้เคียงกันมากนะครับ กับบีบีกันนะครับ อันนี้เราจะไม่ได้ถอดให้ดูนะครับ นี้นะครับ เราเอาไว้แทนตรงนี้ก่อนนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยกดจมลงไปเมื่อกี้ไอ้ตัวนี้มันยังเลื่อนได้เลยเห็นไหม นะครับ เหมือนบีบีกันเลยบีบีกันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับอ่ะ นี่เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับท่อยิงข้างในเป็นอลูมาให้ นะครับเดี๋ยวใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม นะครับอันนี้เราถอดให้ดูเฉยๆว่า ประมาณว่ามันทำอย่างนี้ได้นะครับ แต่อย่าไปทำตามนะครับถ้าแกะไม่เป็นนี่เสียหายเลยนะฮะ นะครับนี่เลื่อนไป เอาให้จมนะครับนี่ นะครับปึ๊บนี่ตัวนี้เป็นการล็อกสไลด์เฉยๆนะครับ มันใช้ได้นะครับตัวนี้นี่ขนาดถอดแม็กออกแล้วนะยังหนักเลยหนักกว่าปืนอัดลมเหล็กอ่ะอันนี้ผมพูดเลยนะครับหนักกว่าปืนอัดลมเหล็กหลายๆรุ่นเลยแหละเพราะว่ารวมกันแล้วโอ้โห ใช้ได้นะครับอันนี้คือ เดี๋ยวไปวัด FPS กันนะครับสำหรับตัวนี้เราก็ดึงลงมาก่อน ปึ๊บแล้วก็มันจะมีเกี่ยวไปด้านข้างครับด้านขวา เนี่ยมันจะเกี่ยวไปได้ลูกก็ใช้ลูกเจลครับขนาด 7-8 มิลนี่แหละแนะนำว่าให้ใช้ลูกแข็งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าสปริงเนี่ยมันอาจจะบีบลูกแล้วมันแบบแตกในเนี้ยแล้วมันระบบมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะเหมือนมันชักแล้วบางทีมันไม่ค้างสไลด์อะไรเงี้ยมันต้องลูกแข็งแข็งมากๆเลยนะครับก็ใส่ไปได้นะครับลูกเจลก็ใส่ได้ประมาณนะครับ8นะครับนี่4 8 9ประมาณ 8-9 นัดนะครับแต่อาจจะยิงออกมาได้ประมาณ7นัดเพราะว่ามันจะมีค้างอยู่ในลำกล้องด้วยเขาพวกนี้จะมีอยู่นะครับมันต้องเป็นแม็กที่2ที่3นะครับ อ่ะก็ใส่เข้าไปครับปึ๊บ นะครับแล้วก็ชาร์จปกติ นี่นะครับก็พร้อมยิงแล้วนะครับตัวนี้นะฮะ174ครับผมก็ใช้ได้นะแรงอยู่นะครับอันนี้เสียงก็จะนุ่มๆหน่อย นะครับ174 165นี่นะครับใช้ได้ครับ แต่มันไม่ได้ยิงไกลนะมันไม่ได้มี hop นะครับมันไม่มี hop นะครับมันจะยิงแบบปกติอ่ะก็เราก็ตั้งระยะสัก4 เมตร 5 เมตรอะไรประมาณเนี้ยแล้วยิงในห้องก็ปลอดภัยดีนะครับเพราะว่าลูกยิงแล้วแตกไปเลยนะครับ170ใช้ได้นะครับเดี๋ยวลอง ยิงสักไอ้ตรงธงแดงๆหน่อยแล้วกันนะครับป้ายของเบสนะครับ ก็ยิงถึงครับสบายๆนะครับระยะเนี้ย สัก 5-6 เมตรนะครับประมาณเนี้ยฮะใช้ได้นะครับ 5-6 เมตรนะ เนี่ยนะครับ เมื่อกี้3และ2และเป็น5นะครับ5นัดแล้วนะ6นะครับ เนี่ยยิงได้ประมาณ6นัด แล้วถ้าเอาสไลด์กลับไปอีกทีนึงเนี่ยมันจะยิงได้อีกนัดหนึ่งนะครับเนี่ย7อ่ะนะครับ ก็ดู ลูกในเนี้ยมันจะหมดแล้วนะครับแต่มันยังจะค้างอยู่ในนี้อยู่คือค้างอยู่ในรูเนี่ยแหละครับวิธีการหลังจากที่เราเลิกเล่นใช่ไหมครับเราก็ สไลด์อย่างนี้ก่อนปึ๊บ นี่แล้วก็อาจจะเป่า เอาปากเนี่ยครับเป่า เป่ารูเนี้ยให้ลูกมันออกตัวเนี้ยออกให้หมดนะครับ มันก็จะเหมือนกับเป็นการเคลียร์ตัวกระสุนเจลที่มันค้างอยู่นี้ เพราะว่ากระสุนเจลเป็นปกติครับ มันจะเหมือนมันมีลูกไปรอในชุดท่อยิงอยู่ประมาณ 1-2 เม็ดเนี่ยประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นปกตินะ เป็นทุกปืนเจลเลยครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับ 1911 นะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบโตเกียวมารุอิเนี่ยเป็นแบบทำมาหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะใช่นะครับ เป็นแค่ marking มากกว่านะครับ ASGK โตเกียวมารุอิ Make in Japan นะครับ ก็คือแบบเรียกว่า marking แบบโหเฮ้ยเต็มระบบอะประมาณนั้นนะครับ body ก็ไร้รอยต่อนะครับ น้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หนักจริงๆนะเนี่ยหนักเลยเนี่ย ผมว่าน่ามาสัก 650 กรัมโดยประมาณนะครับ จากที่จับถือ แต่มันไม่หนักเท่าบีบีกันนะบีบีกันตัวเนี้ยหนักประมาณ 700 กว่านะครับ ตัวเนี้ย 650 นี่ก็ถือว่าหนักแล้วนะครับ หนักประมาณปืนอัดลมเหล็กหลายๆรุ่นเลยนะครับ แต่ว่ามันดูงานแล้วมันต้องยอมรับว่ามันสวยกว่าปืนอัดลมเหล็กในหลายๆรุ่น เพราะปืนอัดลมเหล็กเขาจะมีน็อตประกบกันใช่ไหมครับ น็อตไข แล้วก็มีแบบรอยต่อคือรอยไขอ่ะประมาณว่ามันแยกออกไปจากกันได้ อันเนี้ยมันเป็นชิ้นเดียวกันทุกตัวนะ ทุกตัวของปืนอัดลมเจลนะครับ แยกไม่ได้นะครับ มันเป็นต้องถอดแบบเมื่อกี้ถอดเหมือนกับบีบีกันนะครับ อันนี้